ถ่ายเอา
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้ามื้อนี้สาวลาวก็สิพาทุกคนมาย่างเบิ่งสกายวอล์คของฝั่งไทยบ่หรือว่าขัวยาวเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานีชิดลมเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิพาทุกคนย่างไป เซ็นทรัลเวิลด์เนาะจ้ะเนาะว่า สิยาวส่ำใดเนาะจ้ะเนาะก็สิไปพร้อมๆกันเลยเนาะจ้า จ้านี่ก็สิเป็นสถานีชิดลมจ้า ไปกันเลยเนาะจ้ะเนาะย่างไปเซ็นทรัลเวิลด์พร้อมๆกันเลยเนาะจ้า นี่สาวแก้วก็พาทุกคนมาย่างสกายวอล์กอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะหรือว่าขัวยาวนั่นแหละเนาะจ้าเราก็สิย่างไป เซ็นทรัลเวิลด์เนาะจ้ะเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะคนเพิ่นก็มา ย่างสะพานหลายหลายเด้อจ้ะไปกันเลยเนาะจ้ะ คืออย่างตอนนี้ก็สิเป็นกลางค่ำๆแหน่แล้วเนาะจ้ะเนาะประมาณ6 โมงกว่าสิเปิดไฟเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิเปิดไฟสองข้างเลยตรงกลางก็มีเนาะแบบ เฮ็ดให้แบบว่าสว่างมองเห็นน่ะจ้ะ สวยงามเนาะจ้า ข้างล่างก็สิเป็นห้างเป็นร้านอาหารจ้ะ
เป็น
เป็นโรงแรมบ่หรือว่าร้านอาหารเบิ่งแหน่งามงาม
โรงแรมโรงแรม
ไฟแสงสีเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่เหลืองอำร่ามอยู่รุ่งเรืองศรีวิไลขนาด เพิ่นน่ะ โอ้ป๊า งามคักเดะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่
พยายามตอนแรก
มุมนี้สว่างแรงจ้า เบิ่งแหน่จ้ะนะจ้ะเนาะ ว้าว อยู่บนสกายวอล์คเพิ่นก็สิมี
จัดถ่ายรูปเนาะ
หยัง จัด
งาม
ถ่ายรูปงามๆจ้า สวยงามขนาด
ใครอยากถ่ายรูปมาเด้อ
ไผอยากมาถ่ายรูปถ่ายรอยสถานที่สวยงามก็ขึ้นมาเด้อจ้ะเด้อ จ้า คืออย่างสกายวอล์คเพิ่นก็สิมีทางเชื่อมหลายทางเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางเชื่อมเข้าห้างเพิ่น เพิ่นก็ประดับ ด้วยไฟโคมไฟเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่ เพิ่นก็สิตกแต่งโคมไฟดอกไฟสวยงามจ้า ไฟแสงสีเนาะ แต่ละจุดเพิ่นก็สิมี เขาเอิ้นหยังนี่ เพิ่นตบแต่งไว้ให้เบิ่งให้ไว้ให้ถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะสวยงาม สกายวอล์คเพิ่นนี่ก็สิไปสถานีสยามเนาะจ้า คนก็หลายหลาย แล้วเราก็สิย่างไปเซ็นทรัลเวิลด์กันเลย แบบกว้างใหญ่อีหลีเนาะจ้ะเนาะ แบบสะพานเพิ่น
นี่ก่อน
นี่จ้า ตอนนี้เราก็ยืนอยู่สกายวอล์กเนาะ ผู้เซ็นทรัลเวิลด์เพิ่นก็อยู่ข้างล่างพุ้นน่ะ ต้นคริสต์มาสเพิ่น ป๊า เพิ่นประดับไฟงามงามจ้ะ แสงสีเสียง เบิ่งแหน่กว่างามคักเนาะจ้า มีอะไรอ่ะ ปิกาจู ว้าว มีปิกาจูนำเนาะ โอ้ ไฟเพิ่นประดับในต้นไม้งามงามจ้า ป๊า มาจุดนี้โทรทัศน์แฮงหลายหน่วยคักจ้า พุ้นน่ะ มีแต่จอใหญ่ๆ โอ้ย กลางคืนเพิ่นก็เปิดไฟแล้วเพิ่น โอ้ย สวยงามเนาะจ้า ตามต้นหมอกต้นไม้เพิ่นก็สิเฮ็ดอันไฟประดับประดาแบบสีสันสวยงาม แตกต่างกันออกไปจ้า จ้า นี่ก็สิเป็นทางเข้าห้าง ทางเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะจ้า จากสกายวอล์กข้างบนเนาะจ้ะเนาะ ข้างๆ ก็สิเป็นกระจกเนาะจ้ะเนาะ แข็งแรงเนาะจ้ะ กันตกจ้ะ มันก็สิมีราวให้นำเนาะจ้ะเนาะ นี่ เฮาก็สิไปเบิ่งไฟแสงสีนำกันเลยเนาะ ว่าสวยงามส่ำใดเนาะจ้า นี่เฮาก็อยู่ใต้อัน ข้างบนนี่เป็นอันทางรถไฟบ่ บ่าวมิตร
แม่นๆ
อ๋อ สอง ข้างบนเฮานี่สิเป็นทางรถไฟเนาะจ้ะเนาะ ป๊า คน ป๊า บ่าวมิตร คนหลายแท้นะ
จุดถ่ายรูป
เออ แบบว่าเป็นจุดแบบว่าวิวสวย คนเพิ่นก็สิมาถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ หลายหลาย อันนี้ก็สิเป็นศูนย์แอปเปิลบ่ แม่นแล้ว ศูนย์แอปเปิลเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ไอโฟน
ศูนย์ไอโฟนบ่ ถอยบ่จักเครื่อง สนใจบ่
อ๋อ งาม
บ่าวมิตรว่า บ่าวมิตรว่าถามเงินในกระเป๋าก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ ป๊า งามคักจ้า ป๊า ทุกคน สวยอลังการแฮงจ้า ข้อยก็สิค่อยย่างเลื่อนมาจุดนี้เด้อนี่เด้อ เบิ่งแหน่กว่า หรูหราแฮง เบิ่งแหน่ สวยคักสวยแน่ ป๊า ต้นคริสต์มาสเพิ่น เพิ่นน่ะ ไผสิขึ้นไปสอยดาวเนาะ โอ้ งามคักจ้า เป็นจุดที่เพิ่นมาถ่ายรูปหลายที่สุดเนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าไฟเพิ่นประดับงามเนาะจ้ะ ต้นคริสต์มาสก็บักใหญ่อยู่ มื้อนี้ก็เฮ็ดเจิดเทิดอยู่เนาะจ้ะเนาะ สวยคักสวยแน่อลังการ มีรูปอันนั้น ปิกาจูนำเนาะจ้า รูปปิกาจูเพิ่นก็สิประดับอย่างนี้ โอ้ ปิกาจูตัวใหญ่แฮงจ้า แน่ โอ้ สวยงามแท้ ไฟอลังการแฮง มีจักสีบ่มิตรไฟเพิ่นนี่จ้ะวะ ສີແດງ ສີຫຍັງນະ ສີມ່ວງບໍ?
ມ່ວງ.
ແລ້ວກໍສີ
ຟ້າ.
ສີຟ້າ.
ສີເຫຼືອງ.
ສີຂາວ ສີເຫຼືອງ ມີຈັກສີ ຫ້າຫົກສີພຸ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດແບບງາມຫັ້ນນະ ແບບ ແລ້ວກໍໄຟອັນລະຍິບລະຍັບເພິ່ນອີກນຳຫັ້ນນະ. ໂອ້ ແບບສວຍງາມຂະໜາດ. ໂອ້ຍ ຢາກໃຫ້ອັນທ່ານຜູ້ຊົມມາເຫັນກັບຕາເດ້ເນາະ ແບບສະຫວ່າງ ແບບ ໂອ້ ແບບແຈ້ງທົ່ວທີບທົ່ວແດນເລີຍ ແຈ້ງເບິດແຖວນີ້ເລີຍເນາະ. ແມ່ວ່າ ໂອ້ຍ ງາມຄັກງາມແນ່ ໄຟແສງສີເນາະ. ຄົນເພິ່ນຂຶ້ນມາຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍຫຼາຍໆຈ້າ. ວ່າຄືຈຸດນີ້ເປັນຈຸດທີ່ສວຍຂະໜາດເນາະ ຄົນຫຼາຍຄັກຈ້າ. ໄຟແສງເພິ່ນກໍໄດ້ ຄືທຸກຄົນມາຕ້ອງມາຈຸດນີ້ເນາະຈ້າ. ຈ້າ ນີ້ເຮົາກໍລົງມາຂ້າງລ່າງແລ້ວເນາະຈ້າ. ເບິ່ງແດ່ ຕົ້ນຄຣິສມາດເພິ່ນໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແດ່ກໍສູງ ຕັ້ງສູງສະຫງ່າເລີຍເນາະຈ້າ. ພຸ້ນດາວກໍຢູ່ເທິງແຈ້ງສຸດເລີຍເນາະ ຄືປາຍສຸດນະຈ້າ. ວ້າ ງາມຄັກຈ້າ ເພິ່ນປະດັບປະດາໄຟສວຍງາມ. ປາບິກາຈູມີຈັກໂຕເນາະ ບິກາຈູນີ້ເນາະ. ປາຫຼາຍໂຕຄັກເນາະຈ້າ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ໂອ້ຍ ຮອດຢູ່ 30-40 ໂຕເນາະຈ້າ. ມີໂຕໃຫຍ່ໂຕນ້ອຍ ອັນນັ້ນກໍໂຕບັກໃຫຍ່ ເພິ່ນຫັນຫຼັງມາ. ດຽວຈັກໜ້ອຍເຮົາຈັ່ງຊິຍ່າງໄປຖ່າຍຂ້າງໜ້າເພິ່ນເນາະ. ກໍເປັນບັນຍາກາດລອບຂ້າງເນາະຈ້າ ຄົນເພິ່ນກໍຊິມາຖ່າຍຮູບຫຼາຍໆຈ້າ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດເນາະຈ້າເນາະ. ບັນຍາກາດລອບໆຂ້າງລ່າງຄົນກໍຫຼາຍແຮງຈ້າ. ເພິ່ນກໍພາກັນລົງມາຖ່າຍຮູບເນາະ ຈູງລູກຈູງຫຼານອອກມາທ່ຽວຈ້າ ວັນຢຸດເນາະຈ້າ. ແຕ່ລະຈຸດເພິ່ນກໍຊິມີໄຟເນາະ ຕາມຕົ້ນໝອກຕົ້ນໄມ້ຈ້າ ເພາະວ່າໃກ້ຄຣິສມາດ ຫຼືວ່າປີໃໝ່ເຮົາເນາະຈ້າເນາະ ເພິ່ນກໍຊິປະດັບປະດາໄຟສວຍງາມຈ້າ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າທຸກມຸມນີ້ສວຍງາມຈ້າ ແບບງາມສຸດໆ ຈັກຊິຫາຄຳໃດມາອະທິບາຍເນາະຈ້າເນາະ ແບບວ່າງາມຄັກ ແລ້ວກໍຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການຈ້າ.
ຄືຍ່ານນີ້ຄືແບບຈະເລີນຄັກຈ້າ.
เอาลายเนี้ยเป็นหลัก แล้วคือกินเข้าไปนู่นเลย
แตกแล้ว
ຄົນກໍຫຼາຍຄັກຈ້າ. ບັນຍາກາດຮອບໆ ຄົນກໍຫຼາຍ ຄົນເພິ່ນຫຼັ່ງໄຫຼມາຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍເນາະຈ້າເນາະ ມາຊົມຄວາມສວຍຄວາມງາມຂອງດອກໄຟເນາະຈ້າ. ເຕັມຫ້າງເລີຍ ກໍເຕັມເດີ່ນເລີຍເນາະຈ້າ. ຢູ່ໃນຫ້າງກໍເຕັມຫ້າງ ຢູ່ເດີ່ນອັນຂ້າງໜ້ານີ້ກໍເຕັມເດີ່ນເລີຍຈ້າ. ຢູ່ໃນສູນໂທລະສັບກໍບໍ່ແພ້ກັນເນາະ ສູນແອັບເປິ້ນ ສູນໄອໂຟນເພິ່ນເນາະຈ້າເນາະ ເຕັມໝົດເລີຍຈ້າ. ຍ່ານນີ້ຄືສຸດໆແຫຼະ ຄົນທີ່ວ່າເພິ່ນມາຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍເນາະ ເພາະວ່າມີຕຶກມີຫ້າງຫຼາຍ ແລ້ວກໍເພິ່ນປະດັບໄຟສວຍງາມນະຈ້າ. ມາອີກຂ້າງຂອງຫ້າງເນາະຈ້າເນາະ ນີ້ກໍໄຟເພິ່ນນະ ປະດັບປະດາໄຟສວຍງາມຂະໜາດຈ້າ. ໂຕອີ່ຫຍັງນໍ ບໍ່ຮູ້ ໃຜຮູ້ຄອມເມັນມາບອກໄດ້ເດີຈ້າ. ງາມທຸກຈຸດເລີຍຈ້າ ເຂົ້າມາໃນກຸງເທບນີ້ເນາະ ສວຍງາມອະລັງການແຮງຈ້າ. ຈ້າ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເບິ່ງໄຟແສງສີປະດັບປະດາຕົ້ນຄຣິສມາດ ແລະກະຕົ້ນໄມ້ແລ້ວເນາະ ເຮົາກະຊິພາທຸກຄົນມາຊົມໄຟຕາລົດໃນເມືອງກຸງເນາະຈ້າ. ເບິ່ງແດ່ຟ້າ ແດງຮຸ່ງຢູ່ຈ້າ ພຸ້ນນະ ສຸດສາຍເລີຍ ສວຍງາມຂະໜາດ. ນີ້ກໍຊິເປັນຖະໜົນຍາມຄ່ຳຄືນຂອງປະເທດໄທ. ກໍຊິມີອັນຄຸນພີ່ຕຳຫຼວດຈະລາຈອນຄອຍບໍລິການເນາະຈ້າ ເພື່ອໃຫ້ລົດຂັບຂີ່ສະດວກສະບາຍຈ້າ. ເພາະວ່າຊ່ວງແລງລົດກໍຊິຫຼາຍແດ່ເນາະຈ້າເນາະ.
ບັນຍາກາດເມືອງກຸງຄຶກຄັກດີແທ້ຈ້າ. ຝັ່ງນີ້ກໍໄຟສີຂາວຈ້າ. ແຕ່ລະຈຸດ ອັນນີ້ຄືຊິເປັນໂຮງແຮມບໍ່ ຫຼືຮ້ານອາຫານເນາະຈ້າເນາະ ເພິ່ນກໍປະດັບປະດາໄຟແສງສີຈ້າ ກໍສວຍງາມຂະໜາດຈ້າ.
ແບັດບໍ່ເບິດບໍ່ເຮີ້ຍ.
ຂ້າງເພິ່ນກໍຕິດໄຟໄດ້ຈົນຮອດພຸ້ນ ສຸດຫົນທາງພຸ້ນເນາະຈ້າ. รถเยอะมากๆ เลย ຈ້າ ນີ້ເຮົາກໍຍ່າງມາຮອດຫ້າງສະຫຍາມພາລາກອນແລ້ວເນາະຈ້າ ທາງເຂົ້າຈ້າ. ລົດເພິ່ນກໍຕິດຫຼາຍຫຼາຍ ສອງຝັ່ງເລີຍເນາະຈ້າ.
ຕາຍບໍ່ໄດ້ເດີ ບໍ່ຢາກຕາຍ ຕົວເຕັມໄວ້.